ไม่เป็นไรเอาลงมาลงมาเดี๋ยวเดินเข้าเข้านั่นเลย
แล้วก็ดูลูก
แล้ว
ไม่ใช่
ปืนด้วยนะ
มันหายแบบพี่ช็อปเลยอ่ะ
เออหายไปไหนวะ
เออพี่ก๊อฟเห็นใช่ไหม
อ้าว
หายวับเลยอะ
อาจจะเป็นโซนลับ
ดิ
มันเราไม่มีรูปตอนจับกุมมันนะดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ ก็เราจับได้อยู่พยานตั้งเยอะแยะทำไม
ไม่ได้ถ่ายตอนจับไง
ก็พยานเยอะแยะ
Valentine จับถ่ายวิดีโออยู่วะ
ไม่ได้ถ่ายพี่
กลับ
เพิ่งเพิ่งมาถ่ายเมื่อกี้แต่
แป๊ดแป๊ดกลับมันดิดไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งมาถ่ายเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าถึงตรงนั้นเปล่า
บุ๊
มันลงไปแล้ว มันยังไม่โผล่มาเลย
ยังยังมันอยู่ข้างบนเลย
ลงมาก็โดนยิงอ่ะไม่ลงมาหรอก
ขึ้น power plant ก่อนยิงแม่งบน power plant
ขึ้นไปตรงข้ามพี่ต้องขึ้นไปตรงข้าม
ผมยิงผมยิงผมยิง
ขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผม
ใช้ปืนอะไรอะ
แหมมันไม่โผล่มาว่ะพี่
นั่นแหละมันอยู่นั่นแหละยิงอยู่
มันยิงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ยังนอนอยู่เลย
อืม
มันนอนดูอยู่ นอนรอ
แต่มันเริ่มเริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ
เลยมันเห็นผมปะวะหัน
เราอะเห็นมันชัดเจนเพราะแม่งมีไฟอยู่ มันอะมองเราไม่เห็นหรอกถ้ามันเปิดไหนอะส่องเห็นแต่ชื่อไม่เห็นตัวป่ะพี่
นอนอยู่ไหม
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนนอนอยู่
โอเค
ยิงอยู่
ถ้าลงบันไดมันก็ตายอะ
ขึ้นละกูขึ้นละ
ลังรถลอยหลังอีก
อ้าวเฮดิส
มันดิดว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยดิ
คนละคน
คุย
คนละคนวะเออดิดแล้ว
คนนั้นแหละคนนี้คนนี้
นี้แหละ
อะไรวะอาชีพไว้ด้วยนะ
ส่งแอด
อะไรอะจะโดนตำรวจจับดิดหนีอะผมอาชีพไว้อะ
ยิงเล่นผมวงนอน
ไม่อัดไว้ตลอดเลยเนี่ย ยังกับนักแคสเกม
ส่งแอชมินไหมหรือไม่ต้อง ไปเตือนแม่งดีว่าอย่าดิดมากนะ
เล่นมานอนด้วย
แม่งก็ลงคลิปไป
ลงเฟซเฉยๆก็ได้ให้มันอายไปเลย
อืม
อะไร
ลงว่าไง
ยูทูบ
ตุ๊ดอะไรอะไร
ไปแล้ว